สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Oppo นะครับ วันนี้อยู่กับ Oppo A หนึ่งแปด นะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแกะกล่องพรีวิวดูตัวเครื่องกันนะครับ ดูซิว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บนกล่องเนี่ยก็จะแจ้งสเปคแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ แรม เนี่ยมาพร้อมกับ แรม สี่ พร้อมกับฟังก์ชัน Extended RAM นะครับ ไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น แรม เพิ่มได้อีก สี่ กิกนะครับ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ แปด กิก แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ทาง Oppo เนี่ยการันตีว่าสามารถใช้งาน Oppo A หนึ่งแปด เนี่ยได้อย่างลื่นไหลยาวนานถึง สามสิบหก เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เรามาดูกันที่กล่องเล็กกันก่อนเลย มีอะไรมาให้เราบ้าง เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็จะมีควิกไกด์นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกใบรับประกันสินค้านะ คู่มือการใช้งานประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอกับเคส ที พี ยู แบบใสนะครับ ตัวนี้ขอบเนี่ยจะเป็นขอบขุ่นนะครับ ยังไงก็ใส่ไว้ด้วยนะ ช่วยในเรื่องของการกันตกกันจอแตกได้ ภายในกล่องใหญ่เนี่ยเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Oppo A หนึ่งแปด นะครับ อ่า อยู่ในซองพลาสติกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับอะแดปเตอร์หัวชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขาแบนนะ การจ่ายไฟเนี่ยรุ่นนี้นะครับสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นั่นเองครับ และต่อมาจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Oppo A หนึ่งแปด นะครับ ผมว่าเหมือนกันเลยนะ กับตัว Oppo A สามแปด เนี่ย ดีไซน์เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ พื้นผิวของตัวเครื่องจะเป็นงานด้านนะ ไม่มีการเคลือบเงานะครับแล้วก็ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ เป็นทรงวงรีนะ แล้วก็จะมีกล้องทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะครับ มีแฟลช แอล อี ดี อยู่ด้านล่างสุดนะ การดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ในส่วนของขอบตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ ขอบเนี่ยจะเป็นงานด้านเหมือนกัน ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างบางเลยนะ ความบางเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมนะครับ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับ และช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตเลยครับ มาเข้าสู่หน้าจอหลักด้วยกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะ อันนี้แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ขอบของหน้าจอด้านบน ด้านข้างเนี่ยก็อาจจะหนาสักเล็กน้อยนะครับทุกคน ขอบด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่หนาที่สุดนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับในเรื่องของจอนั่นก็คือมีโหมด Sunlight Display มาให้ใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มแสงหน้าจอจนสุดแบบนี้นะครับ ด้วยความสว่างถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นิตนะ ผมว่าตัวนี้ให้มาค่อนข้างดีมากนะครับ สว่างสดใสดีเลยทีเดียว สามารถไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยได้สบายๆเลยครับ มาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคน สำหรับรุ่นนี้ภายหน้าของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วนะ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ เวลาดู YouTube เนี่ยก็อาจจะแล้วแต่คลิปนะ คลิปนี้ดูได้สูงสุดเท่าไหร่ จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าจอไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถเพิ่มแสงขึ้นมาได้นะทุกคน นี่นะฮะ จะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น หน้าจอสีสดมากยิ่งขึ้นนะฮะ เฮ้ยผมว่าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ แสดงสีสันได้ค่อนข้างสดใสดีมาก ในส่วนของการดู Netflix เนี่ยถึงแม้ว่าหน้าจอจะเป็นความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง เลยนะ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยผมว่าทำได้ดีตามเรทราคานะ เวลาดูเอียงๆก็อาจจะมีมืดๆบริเวณขอบนะครับ เห็นไหม ก็ดูตรงๆแบบนี้แหละ ในส่วนของอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่ง feeling การไถฟีดข่าวเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม นี่คือจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ไถได้ลื่นดีนะ เห็นไหมทุกคน ผมว่า Oppo เนี่ยเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะที่หน้าจอเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ในเรทราคา สี่ห้าพัน เนี่ยจอไม่ไก่กานะ แล้วก็ feeling การทัชเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว รองรับการใช้งาน สอง หน้าจอได้ไหม รองรับได้นะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนก็ได้ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะแบ่งเป็น สอง ส่วนเนาะ ด้านบน Facebook นะครับ ด้านล่างดู YouTube อะไรแบบนี้นะครับ นี่เลย สามารถทำทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกันนะครับ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้ นี่นะฮะ เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันต่อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใช้ชิปเซตเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดห้า นะครับ ถ้าเราไปเทียบกับตัว Oppo A หนึ่งเจ็ด รุ่นก่อนหน้านี้นะ จะได้เป็นแค่ จี สามห้า เท่านั้นเองนะ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยครับ แล้วก็ในส่วนของ แรม กับ ROM เนี่ย รุ่นนี้ได้ แรม มาที่ สี่ กิกนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันขยาย แรม เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ กิก หรือจะเลือกแค่ หนึ่ง กิกก็ได้ สอง กิกก็ได้นะครับ หรือจะเอาสูงสุด สี่ กิกแบบนี้ก็ได้ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ แปด กิกเลยนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยรุ่นนี้เขาให้ความจุมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะ ถ้าเราไปเทียบกับตัว เอ หนึ่งเจ็ด รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นตัว แรม สี่ ROM หกสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็อัปเกรดในส่วนของความจุเพิ่มให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย แล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับ รุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือกล้องหลักที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องตัวที่สองเนี่ยความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องถ่ายรูปเนี่ยมีการลดสเปคนะ คือรุ่น Oppo A หนึ่งเจ็ด เนี่ยจะได้กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลดลงมาเหลือแค่ แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะ ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณปัจจุบันนี้แล้ว แล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS นะครับ เวอร์ชัน สิบสามจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยก็รองรับได้ สอง ความถี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์นะ ยังไม่รองรับการชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ ไอ พี ห้าสี่ นะครับ นั่นก็คือสามารถกันพวกละอองน้ำละอองฝนอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือสุดเลยทุกคนก็จะเป็นโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดวิดีโอนะ มาดูกันหน่อยว่าอัดได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับสำหรับวิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะ โหมดรูปถ่ายเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ ก็สามารถที่จะบังคับปิดบังคับเปิดหรือตั้งเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้ เออ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะ โหมดรูปถ่ายเนี่ยสามารถที่จะปรับค่า retouch ได้ด้วยนะครับ ก็สูงสุด หนึ่งร้อย ระดับนั่นเองนะ ก็เอาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ หมวดหมู่ต่อมาเนี่ยจะเป็นการถ่ายรูปคนนะครับ หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะ สามารถที่จะปรับค่า bokeh ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้นะทุกคน อันนี้แอบเสียดายเหมือนกันนะ สลับมาที่กล้องหน้านะครับ โหมดรูปคนเนี่ยสามารถที่จะใช้โหมดค่า retouch ได้ด้วยนะครับ ก็คือปรับค่าความเนียนของผิวได้ แต่ไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะ ถ้าเป็นโหมดรูปคนนะครับ ส่วนโหมดรูปถ่ายล่ะ ก็ปรับได้เฉพาะค่า retouch เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโหมดรูปถ่ายเนี่ยจะใช้งานในส่วนของ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ ถ้าเป็นโหมดรูปคนเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานในส่วนของ เอช ดี อาร์ ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงถ่ายกลางแจ้งเนี่ยโหมดหน้าชัดหลังเบลอกับโหมดปกติเนี่ยโทนสีโทนแสงมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ เออ หมวดหมู่ต่อมานะครับจะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดเท่าไหร่มาดูกันนะครับ จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ beauty ได้ด้วยนะครับทุกคน นี่หน้าเนียนๆนะครับ มันจะ fix เอาไว้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอ beauty นะ ส่วนหมวดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด Time-lapse นะครับ โหมด Pro Panorama และโหมดสติกเกอร์นะครับ มาดูตัวอย่างรูปถ่ายกันหน่อยนะครับ นี่คือกล้องหน้านะกับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายด้วยโหมดปกติค่า Beauty อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับค่า Beauty เนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าเนียนมากนะครับอาจจะเป็นที่ริ้วรอยบนหน้าของผมด้วยนะนี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเห็นริ้วรอยอยู่นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าใครหน้าใสมากกว่านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเพียงพอแล้วนะในเรื่องของความคมชัดนะครับผมว่าทำได้ดีตามเรทราคานะสีสันเนี่ยสว่างสดใสดีมากสีเหมือนจริงนะครับเปลี่ยนมาเป็นหน้าชัดหลังเบลอกันบ้างนะครับทุกคนหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยถ้าถ่ายในห้องรีวิวนะครับเอฟเฟกต์การเบลอเนี่ยจะมี error บ้างอยู่นะบริเวณขอบเสื้อนะครับเห็นแล้วบริเวณขอบเส้นผมเนี่ยตรงนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็จะเป็นเยอะด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่แสงน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยผมจะไป test อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ้าเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอ Beauty ปรับได้นะอันนี้ก็ปรับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เนียนมากโทนสีโทนแสงมีความใกล้เคียงกันกับการถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับเพียงแต่ว่าการถ่ายด้วยโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้เนียนมาก สลับมาเป็นกล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนนี่คือระยะ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับซูมดูตัวหนังสือก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะผมว่าระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เขาเนี่ยถ่ายได้คมชัดมากๆเลยทุกคนเห็นไหมตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ สลับมาเป็น สองเอ็กซ์ กันบ้างนะครับระยะ สองเอ็กซ์ เนี่ยก็ยังคมกริบอยู่นะ รายละเอียดความคมชัดพวกตัวหนังสืออะไรแบบนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ สลับมาเป็นแป้นคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับอ่าต้องบอกว่าการถ่ายระยะใกล้นี่คือคมชัดมากนะครับทุกคนตัวหนังสือเนี่ยจริงๆเล็กมากนะแต่ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะทุกคนดูสิ นี่คือส่วนที่อยู่ไกลๆนะครับ ชัดมาก ถ่ายกลางแจ้งต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะถ่ายได้คมชัดมากๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของกลีบดอกก็ดีนะครับเกสรดอกไม้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับพวกรายละเอียดของใบสีเขียวอะไรแบบนี้นะครับชัดมากทุกคน มาลอง test เสียงลำโพงกันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ลำโพงมีตัวเดียวนะจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้ระบบเสียงของเขาเนี่ยรองรับของ Direct ด้วยอีกต่างหากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณภาพของเสียงก็น่าจะไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชัน Ultra Volume Mode นะครับที่สามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยไปจนถึง นี่เลยนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อีกด้วยนะแต่ผมจะ test สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันเนาะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่แค่อยากสบตา
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ Oppo A หนึ่งแปด นะครับ กับราคาเปิดตัวเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นก็คือในเรื่องของหน้าจอนี่แหละที่ค่าความสว่างของหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิตเลยนะครับ ก็ถือว่าไปใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆเลยนะ แถมหน้าจอของเขายังมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอที่สูง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกได้เลยว่าใครเป็นสายโซเชียลเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครเป็นสายของ Netflix เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง หรือว่า Full เอช ดี ได้เลยนะครับ ในเรื่องของแรมกับรอมก็อัปเกรดขึ้นมานะครับ ได้เป็นตัวรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมาใช้งานเลย รุ่นเก่าอย่างตัว เอ สิบเจ็ด เนี่ยได้แค่แรมสี่ รอมหกสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ และถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าเอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ